ครับก็สวัสดีสมาชิกช่องหลิวแฟมิลี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว วันนี้ ไปไหน ไปไหนครับวันนี้ ไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้จะถึงบ่อแล้วยังจำไม่ได้นะครับไปบางเลนครับวันนี้ ไปบ่อเหมาอีกแล้ว400ก็ตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่า ออกจากบ้านมาตั้งแต่3 ทุ่ม ก็อีกประมาณเกือบชั่วโมงครับถึง ก็ ปลาเยอะปลาแน่น ไปเจ็บอีกแล้ววันนี้ <laughs> เจ็บเปล่าจะไปเจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บยังไงก็ไม่เจ็บ
<laughs>
เดี๋ยวเช้าเจอกัน
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่ออีกทีนะครับตอนถึงบ่อ ไว้เจอกันครับ ครับตอนนี้ก็ <coughs> ถึงบ่อเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ตอนนี้จอดอยู่คันสุดท้ายเลย เที่ยงคืนแล้ว
กำลังมา
เที่ยงคืน
กำลังมา
จอดอยู่คันสุดท้ายตอนนี้ยังมาอีกหนึ่งคันแล้วครับไม่ใช่คันสุดท้ายแล้ว
คันสุดท้ายก็น่าจะนู่นนะครับหน้าบ้านนะครับ
ก็
แล้วทำผม
เห็นนะที่มาถึงก่อนบอกว่าตอนนี้ตรงแถวๆนี้น่าจะอยู่ประมาณที่คันที่
มาอีก3ครับ
60กว่า ออกมาตั้งแต่3 ทุ่ม
แล้วไม่มีขายบ้างเลยแล้วแต่เรา
ก็ เดี๋ยว เราเจอกันตอนเช้าครับเดี๋ยวไปนอนก่อน
ต้องเอาต้องเอา
ตอนนี้
สะดุ้งมาก
ผีหลอก ไปนอนกันครับเช้าเจอกัน ครับตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ ก็เริ่มทยอยปล่อยรถเข้าบ่อแล้ว ก็ยาวไปเลยครับยาวจากข้างหลังผมไปก็อีก เยอะ อีกหลายสิบคันอะ ไม่น่าจะหลายสิบ40-50 คันแล้วมั้ง ก็ค่อยๆขยับกันเข้าแล้วครับ เริ่มตก7 โมงปล่อยรถเข้าบ่อ6 โมง จะเซตอุปกรณ์ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ากว่าจะหาที่กว่าจะไปเข้าไปถึงที่กว่าจะหาที่นั่งอีก ก็เดี๋ยวไปรอดูกันครับ เดี๋ยวเซตอุปกรณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศบ่อให้ดู ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมองเห็นหรือเปล่า ข้างใน เอ้ย ข้างหน้า นะตกปลาแล้วก็ รถเยอะแยะเลย
นอนไม่ตื่นใช่ไหมมึง
เดี๋ยวไปดูกันครับ
นอน
ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ถึงที่นั่งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ช่างทุ่น โดนปลา <laughs> ไปตัว แต่ว่าหลุด ทีแรกก็ไม่เชื่อว่าเขาบอกว่าเวลาช่างทุ่นให้ ผูก safe ด้วย ตอนนี้ ผูกกันหมดเลยครับ ตอนแรกไม่มีใครผูก ตอนนี้ผูกกันหมดเลย safe ก็ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเปล่า รถเยอะมาก นี่ก็ยังเข้ามากันไม่ขาด ทั้งด้านล่างและด้านบน
เนี่ย
เขาตกแล้ว
เจอไซส์นี้ไปแย่เลยเนี่ย
เอาหมด
ไม่ใช่ มันเข้าเลย
จะออย ต้องจะออย เดี๋ยว ไปรอดูกันครับ
เลย
<coughs> ไม่รอแล้ว โอ้โห ซอยยิกเลย ลูกเกิดครับคุณผู้ชม เพียบเลย <coughs> หนีตายยังไงวะเนี่ย ตัวนี้ไม่เกิดครับ ไซส์กำลังโต แรงดีมากเลยอะตัวแค่นี้เอง นี่ครับ
งั้น
คลิปไม่ต้องตัดเลยแบบนี้ อุ๊ย อุ๊ยไปเลย <laughs>
ลาก
ตัวเท่านี้กระชากคันตกน้ำ
ปลาบ่อนี้แรงดี
ดูครับตัวเท่านี้กระชากคันตกน้ำเลย ต้นไม้ก็ไม่มียังติดอีก
สงสัยแกไปดูสงสัยติดต้นไม้อะไรวะ อย่าละลานดิ
จับคันรอเลย <laughs> ไม่ปล่อยแล้ว ทุนยังไม่ทันเสร็จเลย ตกได้เลยค่ะ ตกไปแล้วค่ะ
โอ้ยจะรออะไร
อู้แรงมันดีจริงๆว่ะ
เดี๋ยวเรียกกันนะเรียกกันนะ
สายนี้โรงงานก็มีนะ เยอะแยะเลย มาต้องไกลขนาดนี้ด้วย โอ้โห หมดไปแล้วมั้ง
ปล่อยบนทิ้ง
เดี๋ยวดูนะ ไอ้นั่นหลุด ของหยกก็หลุด โอ้ยปลาทูก็มา มาเยอะๆ มันไม่มีกลิ่นมันไม่ไหวหยกลองแล้วเมื่อกี้นี้ เนี่ยดูดิ
ไม่จมไม่จม ไม่จม ฟังกันที่ โอ้ยตายมาตกปลานี่เหรอเนี่ย เนี่ย ตกปลานี่
แล้วลุงชอบ ไซส์เนี้ย <laughs> ว่าลุงชอบไม่ใช่ไงไซส์เนี้ย ดู ไม่วัดด้วยเนี่ย ไม่ต้องวัด อะไร
ใช้3 กิโล 4 กิโลนะคะ มันก็ไป5-6 ตัวยังไม่โลเลย ต้องกินแล้วเนี่ย
หืม
เพราะจีนเสือสลับเนี่ย
ไหน
เสือสลับ ขนมปัง หัวอาหารเม็ด
อ๋อ
ไฮเกรดโต๊ะจีน โต๊ะจีนเสือสลับ โอ้ย โอ้ย
เผลอไม่ได้นะ
เหี้ย สวายยังกินกูไม่ถึงขนาดนี้
อุ้ยหางแดงมายังไงวะเนี่ยตัวแรกเลย
ถ่ายคลิปอะไรถ่ายคลิป
พายุ วิ่งมาเลยพอเห็นเหยื่อตกน้ำ
วิ่งไม่ได้
หลุดด้วย
หันวิ่งเลย
<laughs> สงสัยต้องเอาสายเซฟคล้องข้อมือไว้ อุ้ยโอ้โหหลุดเป็นตัวหนึ่ง มารอกันเลยนะพวกมึง อ้าวทำไมแตกซะล่ะ วัดซะเต็มแรงเลย ถ้ามันลงถึงข้างล่างอ่ะมันก็อาจจะโดนตัวใหญ่อยู่บ้างอะ
ไม่รู้มันไปอย่างนี้
นี่ทำไมไซส์นี้ตลอดนะเนาะ มันก็ยังโอเคเนาะ เอาไปละร้านเขาอีกแล้ว อย่าเผลอดิ ครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับ ก็ปลาไม่กินแล้ว คนอื่นเขากินของผมไม่กินแล้ว กลับบ้านดีกว่า ก่อนจะถึงบ้านก็เกือบ5 โมง ไปดูปลารวมกันครับ มาดูของเบียร์ก่อน ลูกเกิดทั้งนั้น เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้เมื่อย <laughs> ได้ร้อน ปลาไม่กินเลยช่วงบ่าย แห้วบ่าย เช้าพอได้ครับ
ต่อไปไปดูของพ่อครับ นี่ของพ่อครับ พอนั่งกลางมันไข่แดงทีไรอย่างนี้ทุกทีเลย <laughs> รวมผมครับของผมก็ได้ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่100 กว่าเบียร์มั้ง
ไอ้เดี๋ยวสว่างตรงนี้มันไหนเห็นไหม
หอย พอได้ครับมีตกกระสวายมาไงก็ไม่รู้ ก็ ไม่แห้วครับแต่ว่าไซส์ปลา ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ ก็โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราไปเจอกันที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ